สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ป้าแจ๋วจะมาเก็บบักพริกค่ะ กับบักเขือไปซุปมื้อแลง คิดอยาก แต่ว่าอยู่บ้านน่ะบักเขือก็บ่มี บักพริกก็บ่มี จะมาลักบักเขือป้ารุ่นกับบักพริกเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
มาจอบเบิ่งละเทื่อหนึ่ง ว่ามันสิมีหน่วยบ่นะค่ะ แต่ว่าบักพริกนี่หลายโพด แต่ว่าบักเขือจักสิมีบ่มี นี่ค่ะ บักพริกเพิ่น เอาไปใส่มื้อวานนี่เนาะ ลืมมาเก็บไปใส่หมกหน่อไม้
ใส่หมกหน่อไม้เนาะ พริกอ่อนเนาะ
แม่น ลืม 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 นี่พอดีเลย อ่อนๆ จังซี่นะ หน่วยงามๆ แน่ มาเก็บซอยแม่แจ๋วแม่โต มาแม่เฟิร์ส
ไปเก็บซอยกันเร็ว มันจั่งแล้วไวลูกไป
เดี๋ยวๆ อ้าว หลานก็ได้ เก็บบ่เป็นแล้ววะ มันสิแสบตาบ่ลูก อันนี้มันเหลือนั่นกัน ไปหาหน่อไม้เนาะ นำเนาะ เผื่อมันมีเนาะ เอาบ่ซุอย่าง
มาลักได้นี่เนาะ
เพราะมันบ่อยู่ดอก เอาบ่ซุอย่างโลด บอกแล้วเพิ่นจะพาบ่สิมาซะแล้วเนาะ
โอ้ เราบ่เก็บจักเทื่อเนาะ
เออ เราบ่กินบักพริกเด้ เฮือนป้ารุ่นน่ะ เรากินเผ็ดบ่ได้ ตำบักหุ่งเราใส่สองหน่วยบ่ บักพริก บักพริก
มันอยู่ทางในบ่ มันอยู่ในบ่
ไปสร้างมัน
เอาบ่ถึง
ยังได้ตัวอ่อนๆ นี่แหละ เอาไปตำแจ่วก็แซ่บเลยเนาะ แจ่วพริก โอ้ บ่ได้ซื้ออันนั้นเนาะ เห็ดเฟียงเนาะ มาตำแจ่วไหม เอามาปิ้งตำแจ่วคือสิแซ่บ นี่นะคะ โอ้ย คือสิบ่เอาหลายดอก เอาน้อยๆ นี่ล่ะ มันทันได้สุก เอาพอได้เดี๋ยวไปตำ เอาไปให้คุณลุงเคียนกินกับซุปหมกหน่อไม้เมื่อวานนี่ยังอยู่ เพิ่นมักมาตำบักพริกจังซี่
พริกอ่อน
เออ พริกอ่อน
กัด
กัดพวดพวดโลด
กัดเทื่อละหน่วยโลดบ่
เออ โอ้ย สร้างบ่เป็นเนาะซั่นดอก กะต่าก็บ่เป็นกะต่าเจ้าของเด้พี่น้อง กะต่าเจ๊อ้วนพาเพลินได้ เดี๋ยวไปยืมกะต่าเพิ่นมา เพราะเจ้าของบ่มีจักอย่าง หายืม
บักพริกก็มาลักเอาติ
เออ บักพริกก็มาลักเอา ไปเบิ่งบักถั่วเพิ่นปะ บักถั่วเพิ่นอยู่บ่ บักถั่วเพิ่นอยู่ไสหนอ มันคือข้างมันฮะ
ไส บ่เห็น
นี่ๆๆ ข้างบักถั่วเพิ่น เพิ่นอยู่
พุ้นๆ บักเขือก็มีได้อยู่ทางใต้
หาเก็บบักเขืออยู่พุ้นเว้ย เป็นตาหลายอยู่
นี่ค่ะ นำหมู่นี่ก็แม่นบักพริกเบิดเด้อค่ะ
เบิดซุหม่องเพิ่น เพิ่นปลูก เพิ่นดูปลูกค่ะ
ค่ะ นี่ แม่นเบิดค่ะ นี่
ไปหาเบิ่งบักถั่วก็ว่าบักถั่วเพิ่นหลายอยู่เด้
นี่เบิ่งค่ะ ต้นบักพริกป้ารุ่น ปลูกแล้วก็บ่กินค่ะ
เออ เพิ่นบ่กินเผ็ด อันไปหาอันเบิ่งบักทั่วไปอัน เอานี่ดิใบอันนี้นี่นี่เอฟนี่นี่เอาพัดใส่ปลาแซ่บนี่อิหยังฮึ
ใบยี่หร่า
เออนี่แหละนี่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 
นี่ใบยี่หร่าค่ะ
มาเก็บนี่เด้อบานเด้อ
ใส่อั่นผัดอิหยังเกาะ
อู้ผัดปลาผัดปลาแซ่บไว้นี่
ผัดปลาผัดปลาไหลบ่
เออโอ้ยมื้อหน้ามาเก็บไปหาเท่า
เราก็เห็น
เพราะแต่เห็นนี่นี่มากมากนี่ ผักศอกผักไส่ก็มี
ผัก
อู้บ่ได้ยังมาจักเทื่อ
มะระขี้นกค่ะ ผักไทรบ้านเราเอิ้นผักไทร
ผักใส่มีบ่อยู่บ้านบักบวบก็มี
อันนี้ก็บวบค่ะ
บักบวบบักบวบบักบวบ
บวบบวบ
มีคนเอาแกงใส่ปลาบ่ซื้อปลาคอไว้อยู่เด้ที่บ้าน
บวบ
มาบวบมาบวบ
เอามันบักถั่วมันแก่ล่ะ
ไส
นั่น
โอ้บักทั่วเนี่ยบักทั่วเพิ่น โอ้บักทั่วก็มีโตโต ใส่มันกระโดดไปเพิ่นได้พอตำบ่เนี่ย
พู้นพู้น
โอ้นั่นนี่มันได้แก่ได้เอฟ เดี๋ยวให้มันไปเก็บกันเด้อ ลงไปนี่ละ
เอาลงไป โอ้หลายอยู่เดะนี่
ว้าไปหาบักทั่วไปตำบานเนี่ย โอ้ปลารุ่นนี่แหม
ปลูกผักไว้แล้วบ่มาเก็บค่ะ
อัน เพิ่นบอกอยู่เด้ว่าอันอยากกินบักทั่วไปเก็บเอาเด้ออย่าไปซื้อว่าซั่นอันป้าแจ๋วก็บ่ได้มาจักเทื่อจะเป็นหยังอิหยัง เพิ่นว่าอั่น บ่มีเวลาเก็บไปให้ไปหาเก็บเอาโลดเด้อว่าซั่น มาเห็นแล้วก็สิเก็บไปตำให้อีพ่อกินก่อน บรรยากาศแล้วมักตำบักทั่วเด้อพี่น้อง อันถ้าได้ตำบักทั่วอั่นบ่อัน บ่ต้องมีหยังก็ได้ ตำแล้วบักทั่วให้เรากินก็แล้ว ลางเทื่อเรามักหลายเรากินฮอดกับปลาแดกมื้อนี้อันเอาปลาแดกมาจ้ำโลดเอาว่า ลางเทื่อ โอ้นี่มันอั่น แก่บ่หรือเป็นไง โอ้ มันก็หลายเติบอยู่ตั่วล่ะ มีฮอดเพลี้ยเอฟ
ล้างเอา
เพลี้ยก็มีล่ะ โอ้มันอยากอั่น แก่แหน่ล่ะตัวนี้เนาะ มันอยากอันนี้เนาะ
มันบ่มีผู้เก็บ อันนี้แถวนี้เดะแถวนี้เดะ
เออ โอ้มะแดงก็หลายบาดนี้ มีแต่เพลี้ยเพลี้ยคือหลายแท้ เออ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  ไปไปหาเก็บบักเขือบาดนี้บักถั่วพอแล้ว
ไปเบิ่งหน่อไม้ป้ารุณกันดู
มีบ่หน่อไม้แล้วน่ะ
อู้ยบักน้ำเลาละ
ใส่เอฟ
นั่น
นี่หน่วยอยู่ติ
เบิ่งแหน่หน่วยตัวนั้นโคโลเคเลอยู่นั่น
เอ้า นี่เบิดตัวนี้
นี่ค่ะ
โอ้นี่ค่ะอันนี้ป้ารุ่นเขาปลูกไปหอดต้นใหม่แล้วนี่มันจะไม่เอาหรอ
มีหน่อไม้มีกล้วย
โอ
อันนี้ก็เป็นบักน้ำค่ะแต่ว่ามัน
้
ก็ สิอยากแก่แล้วมันแก่แล้วเนาะค่ะนี่
เฒ่าเบิดล่ะ บักอือก็มีนะ
ใส่หน่วยบักอือ
นี่บักอือนั่นบักอือ
นี่หน่วยบักอือค่ะ พี่น้องเห็นบ่น้อนี่ นี่ค่ะ
แต่เนาะหน่อไม้ก็รุ่นเนาะ
เป็นหน่วย
หน่อไม้บ่มีดอกเอฟ
มันทันได้เกิดบ่
เราได้ปรุงอยู่ ไปหาเก็บบักเขือเฮา
ไป
นี่บอกว่า
ใส่บักม่วง
หุ่นทาง
มะม่วงพันธุ์หยังโซ่
ไป
ตายเลย
มันก็แห้งมีแต่เอฟละ
เออ ก็แก่
หาเก็บบักเขือเรา
ขึ้นไปเทิงพู้นบ่
เออ ไปเทิงพุ่นตัว
ย่างถอยหลังฮอดง่ายบ่นี่ เดี๋ยวเบิ่งชมอันนี้เป็นนำทางเนาะค่ะ
พาชมสวนป้าลุนเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นมะเขือ คือกัน
มะเขือพวกนี้แก่เบิดละมั้งนี่
เราต้องขึ้นไปเก็บพู้นทางพู้นเนาะค่ะ
บักบวบก็บ่มีเนาะมีหน่อยๆบ่พอแกง พอกระเทินสิแกง มันซอยกับบักพริกเนาะ
อืม
ถ้าแต่บักม่วงเนี่ย
โอเค
ได้เลยบักเขือเรากันมีหน่วยบ่ละบาดนี้ มะเขือมะเขือ หาซอยแม่โตบักเขือโต
ไปเฟิร์สไปหาซอย เก็บเอาแล้วบ่หน่วยใหญ่ๆอยู่นี่
ใส่ นี่บ่โตนี่บ่เปิดเอามาเอามามา นี่บ่ อู้บ่แดงกันมาหลายให้แต่ฝนตกบ่แดงหลายเนาะ
อืม
โอ้ยบักเขือยังมาหายากแท้ โอ้ยอยู่หน่อยสองหน่วย
นี่ค่ะหน่วยมะเขือ แจ๋วนี่เด้ หาซอยกันลูกไป
เออจะบ้า
เออเออ
อ๋อ
ลม <laughs>
เขียวเฮียได้ที เขียวเฮียได้ พอและละซ้ำเนี่ย โอ้ยโอ้โหยังอยู่ ว่ามันเบิดอะไรได้ยัง
เปิดเปิด
ไม่ใช่กล่องที่มันจะอ่าน
ไปงานทำไมกัน
มะเขือมะเขือมะเขือ โอ้ย
ทางนี้มันสิแก่ๆเนาะ
เออ หน่วยหน่อยแต่มันแก่ได้เนาะมันเป็นอย่างเป็นแก่เลย
พี่บอกอะไรนะ
อืม พอแล้วมั้ง เก็บเอานะ นี่ดีเขาลาบเป็ดบ่
สิได้ลาบบ่
จาก
เป็นตลาดบ่
จังว่า
ลาบเป็ดลาบเป็ด มันคือดกแท้
อืม แต่เอาไปกินกันกับตำบักหุ่งดีเนาะ ตำบักหุ่งอัน ก็พวกลาบไปสั่น ค่ะอัน ก็ได้แล้วเนาะค่ะอันมะละของป่ารุ่นนี่
นี่ค่ะ
ได้อันบักเขือบักถั่ว
เกือบเต็มตา
บักพริกเกือบเต็มกระตา <laughs> ค่ะอันสำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะ
ป้าแจ๋วก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ